สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องกอเส้นด้ายไหมพรมแบบกึ่งอัตโนมัติ โดยหลักการของเครื่องกอเส้นด้ายไหมพรมนะครับ จะทำการกอด้ายที่มีลักษณะเป็นใจแบบนี้นะครับ ให้กลายเป็น ม้วนแบบนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ของเครื่องกอเส้นด้ายนะครับ ก็จะมี ส่วนของโครงเครื่องนะครับ ที่ทำมาจากเหล็กกัมมันไนต์นะครับเหล็กกล่อง และ ตัวที่สองนะครับเป็นชุดกอเส้นด้ายนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย แขนเหวี่ยงกอเส้นด้ายนะครับ และตัวแกนกอเส้นด้ายนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ในชุดต่อมาก็จะเป็นที่ใส่ด้ายไหมพรมนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ในส่วนของระบบไฟนะครับ และแผงควบคุมนะครับ และสุดท้ายนะครับจะเป็นระบบส่งกำลังนะครับ ที่จะอยู่ข้างล่าง จะประกอบไปด้วยมอเตอร์และโซ่และเฟืองตรงครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการทดลองใช้งานของเครื่องนะครับ โดยการที่เราจะนำที่ใส่ด้ายของเรานะครับถอดที่ใส่ด้ายออกมาแบบนี้นะครับ แล้วทำการ ใส่ด้ายไหมพรมที่เป็นเป็นใจแบบนี้นะครับ เข้าไปในที่ใส่ด้ายของพวกเรา ที่เราใส่ด้ายแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการนำปลายเส้นด้ายนะครับ สอดผ่านรูของชุดกอเส้นด้ายนะครับ เพื่อไปติดกับแขนเหวี่ยงกอเส้นด้ายแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการสอดด้ายผ่านรูมาแล้วนะครับ ให้เรานำเส้นปลายเส้นด้ายนะครับ ขอดเป็นปมแล้วทำการ ล็อกตรงนี้นะครับ โดยนำปลายด้ายเข้าด้านในนะครับ แล้วทำการหมุนนะครับ หมุนแขนกอนะครับ สักสองสามรอบนะครับ เพื่อให้ด้ายมันอยู่ อยู่กับแกนกอเส้นด้ายนะครับ ประมาณนี้ครับผม ทุกอย่างเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดสวิตช์นะครับ เพื่อเดินเครื่อง ทำการกรอเส้นด้ายเสร็จนะครับ เราก็จะได้ ม้วนเส้นด้ายแบบนี้เลยนะครับผม